ฮ้ย ตอนมึงมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มึง มึงทำยังไงให้มีลูกออกมาวะ
มึงเงียบปากมึงนะก่อนที่ไม้ท่อนนี้จะลงไปหัวที่ขามึงอีกข้างหนึ่งมึงอยากจะเป๋อีกข้างหนึ่งหรือเปล่า มึงอยากจะเดินแบบนี้ไหม
ไม่แห้งอย่างนี้เนี่ยนะ จะทำอะไรกูได้
เนี่ยฮะ มึงได้ยัง
มึงเนี่ยโตไม่ได้ ฮะ พร้อมยังไงก็พร้อมอย่างนั้นแหละ
เอ้ยไอ้นี่นี่
เฮ้ยมึงเอาหุ่นกูไปไปแบ่งไปเลี้ยงไปเลี้ยงอาส่วนเนื้อของมึงที่ไม่ต่อไหม
ไม่เอาหรอก
สวัสดีครับ ผมวันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์กวงนะครับ อาจารย์กวงสัมผัสอะไรได้บางอย่างนะครับ ในสถานที่นี้
เออ ใช่แล้วเหมือนว่า มันมีคนเข้ามาที่นี่แล้ว โดนอะไรนะ ไอ้แชมป์บีบคอ น่าจะเป็นหมอผีนะ แต่ว่ามันเป็นหมอผีกระจอก
วันนี้อาจารย์จะเข้าไปทำอะไรครับ
กูจะพามึงไปดูคนสติหลุดหน่อย
โอ้ครับอาจารย์เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อาจารย์สัมผัส
แต่วันนี้อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้มึงด้วยนะ
โอ้
แล้วเสื้อนี้มึงได้มาจากไอ้แดงใช่ไหมที่มึงบอกกูเนี่ย
ใช่ครับเอ่อแดงเขาให้มาครับเลย ผมเอามาให้อาจารย์ใส่ครับ
เอ้ยเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนี่หว่า
อาจารย์ชอบไหมครับเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ครับ
มึงจะซื้อเหรอ
ครับอาจารย์
มันแพงไม่ต้องหรอก
ไม่เป็นไรครับ
ของพวกนี้เนี่ย น่าจะเป็นของมีราคา
โอ้สำหรับอาจารย์นี่ผมไม่คิดมากครับ ผมซื้อให้ได้อยู่แล้วครับ
มึงโม้หรือเปล่า
อืมไม่โม้ครับอาจารย์ เราไปกันยังครับอาจารย์
อะเออไปก็ดีกูอ่ะมันยังไม่ไปไหนหรอก เพราะว่า ไอ้สามันมาด้วยนะ กูทำสมาธิกูก็แอบดูพวกมันอยู่
โอ้วันนี้จะได้เจอลุงสามด้วยเหรอครับ
ฮะ
จะได้เจอลุงสามด้วยเหรอครับ
มันไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
กูเลยมา กูก็บอกอยู่ว่าถ้า
โอเคครับ
กูยังไม่พร้อม กูก็ไม่อยากจะเจอใคร แต่มีอีกหลายเรื่องที่กูยังไม่ได้บอกกับพวกมึง อ่า เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ
ครับอาจารย์
ไปเดี๋ยวไปดูกัน
อาจารย์ วันนี้อาจารย์มีเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้อาจารย์ยังไม่บอกผมนะครับว่าเซอร์ไพรส์อะไรครับ
จริงๆแล้ว ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมึงเกิดรู้เอง ขาอาจารย์ไม่ค่อยดีอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์เป็นไรครับ
ขาอาจารย์ไม่ค่อยดี เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เดี๋ยวผมจะซื้อกระเป๋าให้อาจารย์ใหม่นะครับ อาจารย์
ไม่เอากูชอบแบบนี้
กู อ๋ออาจารย์ไม่เอาเหรอครับ
เออ ถ้ามึงขยันก็ เอาอย่างแบบนี้แหละถักมาใหม่ให้กูก็ได้
โอ้ได้เลยครับ อาจารย์
กูชอบแบบนี้เว้ย
อันนี้รอยอะไรครับ อาจารย์
ฮะ
อันนี้รอยอะไรครับ ตัวอะไรมาคุดคุยไม่รู้ครับนี่ครับอาจารย์
ไหน ไหนวะ
ขวามือเนี่ยครับ อาจารย์
มึงก็ชี้ดิวะ
นี่ครับอาจารย์
ไหน
เป็นหลุมเลยครับ
อ๋อ น่าจะเป็นอ้นนะ
โอ้
น่าจะเป็นไอ้ น่าจะเป็นอ้นมาอยู่แล้ว คนที่อาศัยอยู่ที่เนี่ย มันมาขุดไปอะไรไอ้จานไง
อืม ครับ
ก็คือมันมันบ้าสัตว์ป่าไอ้เนี่ยหนังห่างล่าสัตว์ป่าแม่งไม่ไม่เว้นมันเลย สัตว์ป่าแม่งจะหมดป่าอยู่แล้ว
อาจารย์อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวผมจะซื้อมาให้ครับ
ไม่อะ
อาจารย์ไม่กินเลยเลยเหรอครับ
เอออาจารย์กินข้าวก็พอแล้วพวกอยู่ตรงไหนอะถ้ามึงอยากไปก็ไปได้นะ
โอ้ครับบะ
เป็นหมู่บ้านกูเลยบ้านไม้ถังนั้น
อ๋อถ้าผมอยากไปเนี่ยอาจารย์พาผมไปได้เลยใช่ไหมครับ
ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันไกลนะ
อืม โอ้ไม่เป็นไรครับอาจารย์
เดี๋ยวอีกสักพักกูก็คงจะกลับหมู่บ้านกูแล้ว อยู่กับมึงได้ไม่นานหรอก
นี่ครับ อาจารย์เขาเจ็บขาข้างหนึ่งนะครับเขาเดิน
กูไม่ได้เจ็บ
อ้าวอาจารย์บอกเจ็บขาใช่ไหมครับอาจารย์
กูเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว กูพูดหลายรอบแล้วเนี่ย
อ๋ออาจารย์เป็นแต่เด็กแล้วครับ
มึงนี่เข้าใจอย่างนะวัด กูบอกว่ากูเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว เออ กูว่าขากูเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า ไอ้นี่นะ ผิดลูกผิดร่างอะไรสักอย่างนี่แหละที่แม่กูเล่า
อืม
เออ
อุ๊ยอาจารย์โหดนะครับ
มึงอยู่เนี่ยแหละอย่าเพิ่งไปไหนนะ มึงนี่ ถ้ามึงไกลตัวกูเยอะ เดี๋ยวของเข่าตัวมึงกูช่วยไม่ได้นะ
ได้ครับอาจารย์
ใช่ ใช่ ไอ้ใช่
อาจารย์เรียกลุงชัยเหรอครับ
ไอ้ใช่ ใช่ มึงออกมาได้แล้ว
โอ้นี่เหรอครับที่อาจารย์เซอร์ไพรส์ผม
เออ มึงน่าจะเคยเห็นมันนะ
ลุง ผมเคยเห็นรอบหนึ่งแล้ว ผมอยากเจออีกมากเลยครับ
เขาช่วยชีวิตมึงไว้ มึงใช่ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์รู้ได้ไงครับ
เออมันเล่าให้กูฟังอยู่
โอ้อาจารย์รู้จักกันเหรอครับ อาจารย์
สีกันเลย
อืมผมอยากเจอมานานแล้วนะครับ อ่าผู้ที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับ เป็นบุญคุณผมเลยนะครับ ผู้มีพระคุณผม
ไปมึงก็กราบขอบคุณเขาด้วยนะ
ครับ อาจารย์ผมจะกราบขอบคุณมานานแล้วครับ อาจารย์ลุงชัยมาแล้วครับ
ฮะ
ลุงชัยมาแล้วครับ
ใช่ไหม
สวัสดีครับ ลุงชัย
สวัสดีครับ
โอ้ผมอยากเจอลุงชัยมานานแล้วครับ ตั้งแต่วันนั้นไม่ได้เจอลุงชัยเลยครับ
สวัสดีครับผม
ผมอยากจะ
เฮ้ยมึงไปไหนมาวะ
นั่งดูผมมึงสองคน มาแถวนี้แหละ
เนี่ยไอ้สามกลับไปแล้วกูโผล่มาเลย
นั่นแหละ
มึงเจอไอ้สามเปล่าวะ
มันกลับไปแล้ว
แล้วมึงเจอทันไหม
ทันทุกอย่าง และก็ทุกเหตุการณ์
เอ้าจริงเหรอ
จริงครับ
เออแล้วไอ้สามมันไปไหนแล้ววะ
บอกไม่ได้หรอกไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันก้าวขาออกไปจากที่แห่งนี้มันก็ไม่ได้บอกกู
เฮ้ย
นะ
ใช่
ว่าไง
ไอเด็กพวกนี้มันไม่รู้ว่า กูกับมึงรู้จักกันนานแล้ว
ก็ปล่อยให้เขาคิดไปเอง
นี่นะ ไม่เคยบอกใครนะ นี่กูก็เพิ่งพามันมารู้จักมึงเนี่ยนะ มันไม่ใช่ ที่กูเรียกมึงมาเนี่ย มันบอกว่ามันอยากจะกราบขอบคุณมึง
ใช่ครับลุงชัย
ใช่เลยนะ
ผมอยากจะขอบคุณลุงชัยมานานแล้วครับ
เออ มึงได้ช่วยชีวิตมันไว้ไม่ใช่เหรอไอ้เด็กเนี่ย
เอาไม่ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณลุงชัยมากครับ วันนั้นที่ช่วยผมไว้ถ้าไม่มีลุงชัยนี่ผมแย่แล้วครับวันนั้นอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน
ไม่ไม่ไม่ที่กูให้มันติดตามตัวกูเนี่ยกูสงสารมันไอ้เด็กเนี่ย ตอนแรกมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร มันจะโดนเขาขาทิ้งแล้วมันยังไม่รู้เรื่อง กูก็เลยส่งกุมารไปให้มันเลี้ยง แล้วทีนี้เนี่ย กูเลยให้มันติดตามกู
มันทำถูกแล้ว
เออเอ้ยชัย
ว่าไง
ไอคนที่มันเจ็บเนี่ยมันยังอยู่ไหมวะ
มันนอนกลิ้งอยู่ในบ้านนั่นไง
เอาเหรอ
มันจะไปไหนได้ล่ะ
กูทำสมาธิเนี่ยแม่งเป๊ะเช่จริง ๆ เลยว่ะเฮ้ยไปดูกันเว้ย
ครับ
กล้าเข้าไปดูเองอยากเห็นเนี่ยเข้าไปดูเลย
ลุงชัยเข้าไปกับผมไหมครับ
เดี๋ยวตามหลังไปเนี่ยเองนำหน้าลงไปก่อนเลย
เฮ้ยวัดไปดูก่อนเลย
ครับผม
เออ ไปก่อนไปเลย ไม่ต้องลังเล
นี่นะครับเซอร์ไพรส์ของผมนะครับ อาจารย์กวงกับอาจารย์ชัยรู้จักกันนะครับลุงชัยนะครับ
เอ้ยใช่
เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะครับ
ไงมึงแก่ขึ้นมา มึงก็หลงมีวิชาอาคม
ไม่น่าเชื่อนะครับว่า
มึงพอจะช่วยให้ขากูหายไปได้ไหมวะ
รู้จักกันนะครับ
ขากูเป็นตั้งแต่เด็กแล้วมึงก็รู้
มีเครื่องดัดนั่นไงมันนอนอยู่นู่นไง
ไม่ขากูเนี่ยมึงดูมันเป๋ตั้งแต่เด็กแล้ว
ต้องเอามีดดัด
มีคนนอน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อาจารย์ครับ
ไปหาย
มีคนนอนอยู่ในอยู่หน้าบ้านครับ
เออมึง
ก็เขาจะ
อาจารย์
เดินไปดูเลย
ไปดูนี่นะนะ
ผมเข้าไปดูได้ใช่ไหมครับ
ดูได้
เออกลัวอะไรวะ
ไก่นั่นไงที่ไอ้สามเนี่ยปล่อยให้ผีของมันเนี่ยจัดการ
นี่นะครับทุกคน
เฮ้ย ไม่ต้องไปใกล้นะ เดี๋ยวไอ้ช่ามันจะบีบคอมึงเอา
นี่นะครับ นอนเจ็บนะครับ
มึงเนี่ยเป็นเนี่ยเด็กธรรมดา อย่าหาไปใกล้นะ
เป็นไงบ้าง ก็เจ็บดิวะ
เฮ้ย ตอนที่กูทำสมาธิเนี่ย มันหายไปแล้วไม่ใช่แล้วชัย
แล้วมันจะหายไปไหนได้แล้ว
มันวนกลับมาอีกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยไป ไปเถอะ มึงนี่สติหลุดหมดแล้ว ลุกไป เฮ้ยลุกไป
ไป กูจะนอนเปรไป
เฮ้ย
ลุก
อยากได้กระโหลกจนเพี้ยนไปหมดแล้วมึงนี่นะ เออกูบอกให้มึงไปนะ
ไปเดี๋ยวกูมัวให้
กูนับไม่กี่วิหรอก เดี๋ยวมึงจะได้บ้ากว่าเดิม นะ
ไป
ไอ้แชมป์ไปส่งมัน
ลุงชัยโหดมากนะครับตอนนี้
กูไม่อยากไปไหนอยากอยู่ที่นี่
มึงไม่อยากไป เดี๋ยวกูก็ส่งผีไอ้แชมป์บีบคอมึงอีกทีหนึ่งหรอกนะ
เอาอาจารย์สั่งผีแช่มได้ใช่ไหมครับ
มึงจำไม่ได้เหรอที่กูเคยพามึงมา
อันนี้มันเป็นอาจารย์ที่มาแบบมาเข้ามามั่วซั่วใช่ไหมครับ เลยมันโดนผี
กูก็เคยพามึงมารู้จักไอ้แชมป์ทำไมกูจะสั่งมันไม่ได้
อ๋อ นี่โดนผีแช่มเล่นงานมาใช่ไหมครับ
เออ เรื่องบางเรื่องที่กูรู้เนี่ยไอ้แชมป์มันยังไม่ไม่ใช่ดิไอ้ไอ้อะไรนะไอ้สามมันยังไม่รู้เลย ที่กูรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกไอ้แชมป์บางทีเนี่ยไอ้สามมันยังไม่รู้ก็มีอีกเยอะ
ตื่นเถอะลูก เร็วตื่นเร็ว กูไม่อยากไปไหน นี่มันไม่ใช่ที่ของมึง
ไอ้ชามลากคอมันไป
รีบ
เฮ้ยลากคอมันไป
ตอนนี้นะครับลุงกวงสั่งผีแช่มให้ลากตัวอาจารย์คนนี้ไปนะครับ
ไอ้จ้า
ไอ้ชัยเดี๋ยวกูสั่งไอ้ผีไอ้แชมเนี่ยลากคอมันไปเอง ไม่ต้องกลัว นะไอ้ชัยมันกลัวเปล่าวะ
จะกลัวทำไมจะกลัวก็คงไม่เข้ามาหรอก
ไอ้เธอขากูเป๋แบบนี้เนี่ย มึงพอมียารักษาไหมวะ
มา เอาขามา
กูเป็นตั้งแต่ทารกแล้ว
เดี๋ยวดัดให้ เดี๋ยวดัดให้
ให้เอาดีๆนะ กูไม่ตลก
มันดัดไม่ได้แล้วก็มึงก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็กูอยากดาดมันเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว ไม่หายสักที
คนนอกเขาเรียกว่าโปลิโอนะเนี่ย ขาแบบนี้เนี่ย
อาจารย์อาจารย์มีอะไรให้ผมทำไหมครับ
เออ มึงพูดอย่างนี้เนี่ย มึงต้องการอะไรวะชาย
ก็คนนอกเนี่ยเขาบอกว่าขาเล็กขาใหญ่เนี่ย แล้วก็ขาลีบเนี่ยเขาเรียกว่าโปลิโอ
ขากูมันเท่ากัน แต่ว่ากระดูกมันอาจจะเปนะ
คือสั้นๆเลยอะโปลิโออะ
เออก็ได้หมด เฮ้ยชามลากมันไป กู กูเริ่มจะเบื่อขี้หน้ามาแล้วเนี่ย กูเผาทิ้งเลยได้ไหมวะ
เผาดิเนี่ยยังเห็นเผามันเหมือนกัน
ไม่เอาอ่ะสงสารมัน
มีอย่างเดียวที่จะแก้ขามึงได้ มึงต้องทำบุญ
เฮ้ย กูทำมาเยอะแล้ว ไม่แน่อาชาติหน้าอาจจะมีจริงเนี่ยขากูอาจจะหายก็ได้
สมขอให้สมพร สมปรารถนาแล้วกันนะกวง
เออ ก็ดี มึงนี่ทำตัวเป็นพ่อพระไปได้
พ่อพระอะไร
เฮ้ยชัย น้องรัก ไปลากตัวมันมาดิ
มึงสั่งเหรอเดี๋ยวกูฟาดให้หรอก
ใจเย็นครับ
ไปลากมันมาชัย
ลุกขึ้นเร็ว
เอาไหม
ไม้ทางขนาดนั้นไว้ตีวัวหรือไง แค่นี้ก็พอแล้วลุกขึ้นครับ ผมจะพูดกับคุณเพราะๆก่อนที่ผีจะแก้มเนี่ยจะมาเล่นงานเองลุกขึ้น ลุก
น่าสมเพชอยากได้กะโหลกจนเพี้ยนไปหมดแล้ว
เอ็งเจ้ากระโหลกไปทำอะไรเนี่ย เอาไปทำพิธี พิธีอะไรเหรอครับฮะ
เฮ้ยลากมันไปทางนู้น เดี๋ยวชาวบ้านเห็นคนบ้าเอาเดี๋ยวตกตกตกใจเอา
เฮ้ยนี่จะชี้นิ้วสั่งการเนี่ยเดี๋ยวฟาดให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้เป๋คางไปอีกข้างหนึ่งไปเร็วหัวร้อนเหลือเกินแน่
เฮ้ยชายเร็วไอ้น้องรัก
เฮ้ย พูดว่าไงนะ
ลากมันไป
ขามจากเป๋คาเป๋ข้างไหมวะ
ไอ้ชาย มึงนี่โตไม่ได้
ไป
แห้งยังไงก็แห้งอย่างนั้น เฮ้ยมึง
มึงเงียบนะ
มึงหลากคนแค่นี้มึงยังหลากไม่ได้ ใช่เอ้ย
ไอ้เป๋มา มึงมาลากมา เร็ว มาลากเร็ว
เออ
มึงจะสั่งเยอะเลยเดี๋ยวกูจะเอามานี่หัวไทยเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ใช่มันที่โดนหวด เดี๋ยวจะเป็นมึงเนี่ยแหละ
ลุงชัยให้ผมลากให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งให้ไอ้กวงมาลากก็ได้
อ๋อครับ
ไอ้กวงเนี่ยมันสั่งเยอะจริง
เฮ้ย
ๆ เลย
กูเป็นมึงนะ กูเป่ากับกระเด็นแล้ว
มึง มึงมาเปล่าเร็ว เร็ว
ลากแค่นี้ยังลากไม่ได้ เฮ้ย ตอนมึงมีเพศสัมพันธ์เนี่ย มึง มึงทำยังไงให้มีลูกออกมาวะ
มึงเงียบปากมึงนะก่อนที่ไม้ท่อนนี้จะลงไปหัวที่ขามึงอีกข้างหนึ่ง มึงอยากจะเป๋อีกข้างหนึ่งหรือเปล่า มึงอยากจะเดินแบบนี้ไหม
ไม้แห้งอย่างนี้เนี่ยนะ จะทำอะไรกูได้
เนี่ยฮะ มึงเนี่ยยัง
มึงเนี่ยโตไม่ได้ ฮะ พร้อมยังไงก็พร้อมอย่างนั้นแหละ
เอ้ยไอ้นี่นี่
เฮ้ยมึงเอาหุ่นกูไปไปแบ่งไปเลี้ยงไปเลี้ยงอาส่วนเนื้อของมึงที่ไม่ต่อไหม
ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกไม่เป็นไรกูเกรงใจ เดี๋ยวมึงผอม
เฮ้ยกูอ้วนเกินไปแล้ว เดี๋ยวกูแบ่งแบ่งผิวหนังให้มึงด้วยชาย
มึงมาแลกเร็วมึงมาเป่าให้กูดูด้วย เร็ว
กูไม่ต้องลาก
เป่ามาได้กระเด็น
เฮ้ยวัดตามมาดู
ครับอาจารย์
กูไม่ต้องลาก กูมีวิธีที่ฉลาดกว่ามัน
เออไอ้นี่จะสั่งเยอะจริงๆเลย
เดี๋ยวมึงดูนะ
หลักการมึงเนี่ยเยอะเลยกูบวชให้ไปเร็ว
เฮ้ย มาดู
ไอ้เป๋เนี่ยจะฝากดีอีก
เฮ้ย เดี๋ยวมึงรอดูนะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะ เดี๋ยวหลังมันจะหายไปในทันตาโอ้โอ้
ไม่ไรอะไรติดคอ
โอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวรอดูนะโอ้ เห็นไหม
โอ้ อาจารย์หายไปแล้วครับ
เป็นไงชาย
สุดยอดเลยครับอาจารย์
กูไม่ต้องลากเว้ย
แล้วแล้วเมื่อกี้เนี่ย อะไรติดคอมึง
หายไปเลยนะครับ เมื่อกี้นอนอยู่ตรงนี้นะครับ
ฮะ
ดูรอยครับ
อย่างนี้นี่เป็นคาถาความลับส่วนตัว เฮ้ยชัย มึงพากูไปล่าผีได้นะ กูอยากไปกับมึงอยู่ ไม่ได้ไปด้วยกันมานานแล้ว
ได้
เฮ้ย อยากไปอยู่
ได้ได้
กูเห็นมึงโดนผีทุบผีลากเนี่ยกูสมเพชจริงๆมึงนี่นะ
เออ
นี่นะถ้ากูไปด้วยนะ มึงยืนดูก็จบแล้ว
เงียบเงียบเงียบซะ
เอาของดีไปบ้างเนี่ยเต็มไปหมด
นี่นี่นี่กูแบกมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว กูสมเพชมึงนะที่มึงโดนผีทำร้ายเนี่ย มึงเป็นถึงคนดูแลหมู่บ้านทั้งคนเลยนะ
มึงคิดว่าขามึงเนี่ยพลาดไม่ได้เหรอ ฮะ
เออมันก็พลาดได้แหล้วแต่ว่า เออมึงก็เก่ง กูก็แซวมึงเล่น ไม่เจอกันนาน
เออ
เออมึงก็ไม่ธรรมดาหรอก กูก็รู้
เออสักทีไหนล่ะ
เออ
นี่แสดงว่าอาจารย์สองคนนี้รู้จักอาจารย์สามใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมึงค่อยรู้
เนี่ยมันเป็นเพื่อนไอ้สาม
อืม
ส่วนตาชัยมันไม่สนิท
ส่วนลุง ส่วนลุงเนี่ยมันสนิทกับเขา
อืมครับ
ตาชัยมันเพิ่งมารู้จัก แต่ว่ากูเนี่ยเป็นเพื่อนมันมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้สนิทนะ แต่ว่าก็พอรู้จัก
อืมครับ
ให้ยชัยมายัง
ไปไหน
กูอยากกลับแล้วกูหิวข้าวเนี่ย
เออ
อาจารย์ไปกินข้าวบ้านผมไหมครับ
เฮ้ยบ้านมีอะไรกินเปล่าวะ
อาจารย์ไปกินข้าวบ้านผมไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรวะไม่อยากเจอคนภายนอก
อืมครับ นี่นะครับ
เฮ้ยหมู่บ้านมึงตอนนี้สงบยังวะใช่
ถ้าไม่สงบเนี่ยกลัวคงไม่มานอนแกว่งเปอย่างนี้หรอก นะ
อ่า
นะ พูดแล้วฟังด้วยนะ
พูดมากจริงๆสักทีได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นครับ
คนละทีเลยไหมล่ะ
อาจารย์ใจเย็นครับ
อ่ามึงนี่นะ
นี่นะครับเดี๋ยว
พร้อมๆแห้งๆอย่างนี้เนี่ยกูเตะขาพับก็ได้นะเนี่ย
เป๊ะๆแบบมึงเนี่ยจะได้เป๊ะอีกข้างหนึ่งดูแล้วเนี่ยมึงอยากจะเดินเหมือนเป็ดหรือไง
เราไปกันยังครับอาจารย์
มึงไปเถอะวัด
เดี๋ยวผมลาลุงชัยเท่านี้นะครับ ลุงชัย
เออมึงขอบคุณมันด้วยนะ
ขอบคุณมากครับลุงชัย
ไม่ไม่มึงขอบคุณมันดีๆ มันเคยช่วยชีวิตมึงไว้
ขอบคุณมากนะครับ ลุงชัยที่ช่วยชีวิตผมไว้นะครับ
เอ้ยทีเดียวเองเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
วันหลังเดี๋ยวผมซื้อของมาฝากนะครับ ลุงชัย
ไม่เป็นไรครับไม่เอาหรอก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ
แต่คิดว่าไม่ปลอดภัยกับคลานเอาเลยครับ
ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอ
มุดดินเลยนะหนู
ครับผม
ทำไมปลอดภัยเนี่ยหรือได้เจออะไรเนี่ยเรียกลุง
ได้ครับ
มุดดินเลย คุณแล้วก็มุดหนีเอา
นี่ครับ
ไป
ลุงชัยปั่นผมนะครับเดี๋ยวผมกับ
ไปไอ้หมอนี่ไปรักษาขาด้วย
ลุงกวงเดี๋ยวขอทะ
ต้นขามันจะได้ดีขึ้น
ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ ดูลุงกวงครับเขาปั่นมากครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงกวงก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดติดตามด้วย โอ้ยจาน.